โครงการฝากบ้านไว้กับตำรวจไม่ต้องเจ็บปวดเมื่อเกิดปัญหาภายหลัง สนใจเข้าร่วมโครงการหลักฐานเตรียมไว้ทุกอย่างอธิบายดังๆโปรดฟังเรื่องราวดีๆบัตรประชาชนคนเป็นเจ้าบ้านหรือบัตรทางผ่านเป็นหลักฐานการเป็นเจ้าของที่ กรอกรายละเอียดยืนยันทำความเข้าใจให้ดีเพียงเท่านี้ท่านก็มีตำรวจคอยดูแล ก่อนออกจากบ้านตรวจสอบทรัพย์สินเก็บไว้ให้ดีป้องกันการเกิดอัคคีให้ปิดปืนไฟอย่ามีข้อแม้ ขอความช่วยเหลือเพื่อนบ้านให้คอยสอดส่องดูแลขโมยจ้องมางัดแงะเมื่อเกิดปัญหาจะติดต่อง่าย อย่าลืมฝากบ้านไว้กับตำรวจท่องเที่ยวสุขใจป้องกันปัญหาจากโจรผู้ร้าย ตำรวจคือที่พึ่งอย่างดีโครงการนี้ยินดีช่วยได้ ชาวบ้านสุขสมอุ่นใจเมื่อตำรวจไทยคอยช่วยดูแล ก่อนออกจากบ้านตรวจสอบทรัพย์สินเก็บไว้ให้ดีป้องกันการเกิดอัคคีให้ปิดปืนไฟอย่ามีข้อแม้ ขอความช่วยเหลือเพื่อนบ้านให้คอยสอดส่องดูแลขโมยจ้องมางัดแงะ
ค่ะวันนี้จะมาแนะนำเกี่ยวกับโครงการฝากบ้านกับตำรวจนะคะ โครงการฝากบ้านกับตำรวจนะคะฝากได้ไม่ยุ่งยากเลยนะคะขั้นตอนก็มีดังนี้นะคะอันดับแรกคือหนึ่งเราจะต้องเตรียม ทะเบียนบ้านสองบัตรประชาชนนะคะแล้วก็สามเดินทางไปที่สถานีตำรวจใกล้บ้านเพื่อไปยื่นคำร้องนะคะเมื่อขึ้นไปแล้วเนี่ยเจ้าหน้าที่เขาจะให้แบบฟอร์มเรามาให้เรากรอกนะคะ แล้วก็หลังจากนั้นเนี่ยจะมีในแบบฟอร์มก็จะมีประกอบไปด้วยการมีวาดแผนที่นะคะแล้วก็จะมี บ้านข้างเคียงให้เรากรอกแล้วก็รายละเอียดต่างๆที่เราต้องการฝากนะคะแล้วหลังจากนั้นเนี่ยพอเสร็จแล้วเนี่ยเราก็กลับมายังบ้านของเราแล้วก็รอเจ้าหน้าที่ตำรวจเอา คิว อาร์ Code มาติดให้นะคะหลังจากเจ้าหน้าที่เอา คิว อาร์ Code มาติดให้แล้วเนี่ยเจ้าหน้าที่จะให้เรา โหลดนะคะแอปในมือถือนะคะ ก็จะคือแอปตัวที่ชื่อว่า โอ บี เอส สำหรับ Android นะคะ เราจะเข้าไปโหลดที่ Play Store นะคะ แล้วก็ถ้าเป็น iOS ก็คือ App Store ค่ะ ใช่ใช่โอเค พอโหลดมาแล้วนะคะ หน้าตาของมันก็จะเป็นแบบนี้ นี่นะคะ จะเป็นตัวนี้นะคะ ตัวนี้เลยนะคะ เสร็จแล้วเราก็ต้องเข้าไปกรอกรายละเอียดครั้งแรกก่อน ก็คือเมื่อเข้าไปแล้วเขาจะให้เราลงทะเบียน ขอบคุณนะคะอันนี้อันนี้ของหนูจะเลือกไว้เรียบร้อยแล้วว่าเป็นสภ.ปะทิวนะคะ พอเราเข้าไปแล้วเนี่ยเขาจะให้เราเลือกแล้วว่าเราหน่วยงานไหนที่เราต้องการฝากนะคะ เหมือนของที่นี่อยู่ใกล้ปะทิวเราก็จะฝากที่สภ.ปะทิวนะคะ พอเสร็จแล้วเราก็กรอกไปก็คือกรอกชื่อเรานะคะ ชื่อนามสกุลแล้วก็ตามด้วยบัตรประชาชน แล้วเขาก็จะขึ้นมาเป็นรายละเอียดให้เรากรอกพิกัดนะคะ เรียบร้อย พอเสร็จแล้วก็มันก็จะเป็นหน้าตาแบบนี้นะคะ เสร็จแล้วเนี่ยเราจะต้องยื่นคำร้องไปในนี้ที่คำร้องก่อนนะคะ ที่คำร้องตัวนี้นะคะ แล้วก็ตรงที่คำร้องยื่นคำร้องตรงนี้นะคะ แล้วก็เราก็ใส่รายละเอียดไปที่เราต้องการจะฝากนะคะ พอเรียบร้อยหลังจากนั้นแล้วเราก็รอรอเจ้าหน้าที่ เข้า ตัว คิว อาร์ Code มาติดให้เรา พอเสร็จแล้วมันจะขึ้นว่าดำเนินการแล้ว เจ้าหน้าที่เขาก็จะ มา มาตรวจทุกวันตามทุกวันที่ที่ที่เราฝากไว้ เหมือนถ้าเป็นช่วงปีใหม่ก็คือตั้งแต่วันที่ สามสิบเอ็ด ถึงวันที่ สี่ มกราคมนะคะ แล้วเราก็หลังจากนั้นเนี่ยเราก็จะดูในของโปรแกรมอันนี้นี่นะคะ พอเจ้าหน้าที่เขามาตรวจนะคะ เราก็จะเข้าไปดูในนี้ได้ค่ะ มันจะขึ้นรายงานการตรวจของเจ้าหน้าที่นะคะ อันนี้ แล้วก็พอมีเจ้าหน้าที่ตรวจมันก็จะขึ้นรายงาน แล้วเราก็สามารถกดเข้าไปดูว่าอ๋อเจ้าหน้าที่มาตรวจแล้ว แล้วก็คนที่มาตรวจแล้วก็มาตรวจเวลาไหนมันก็จะขึ้นให้เรียบร้อยเลยค่ะ ปีที่แล้วก็ฝากค่ะ แต่ปีที่แล้วเป็นการจดบันทึกนะคะ ไม่มีแอปตัวนี้ แอปตัวนี้จะเพิ่งเริ่มขึ้นเมื่อปีนี้นะคะ สำหรับหนูคิดว่าการฝากบ้านตำรวจแบบเก่ากับแบบใหม่หนูว่าแบบใหม่ดีกว่า เพราะว่ามันโหลดแอป แล้วก็มันสามารถดูได้เวลาตอนที่เราไม่ได้อยู่ คือเราเราไม่ได้อยู่บ้านเราสามารถดูในแอปได้ว่าอ๋อวันนี้เจ้าหน้าที่เข้ามาตรวจเรียบร้อยแล้วนะ แล้วก็หากสมมุติว่า อยากให้เจ้าหน้าที่ช่วยเหลืออะไร เราก็สามารถโทรไปแจ้งที่เจ้าหน้าที่ได้ค่ะ ค่ะก็อยากจะให้ทุกคนนะคะเห็นถึงความสำคัญกับการฝากบ้านของตำรวจนะคะ การฝากบ้านกับตำรวจนะคะ อย่างหนึ่งก็ทำให้เราได้ ชื่นใจเวลาเราเดินทางไปไหนนะคะ บ้านของเราก็ได้ปลอดภัย อีกอย่างหนึ่งก็จะมีเจ้าหน้าที่คอยมาตรวจตาดูตลอดอยู่แล้วด้วยค่ะ สวัสดีค่ะ
โครงการเขาดีแน่ๆโครงการเขาดีแน่ๆตำรวจดูแลบ้านได้ให้ห่วงโจรไม่หลวงตำรวจเฝ้าอยู่บ้านอยู่บ้านไอ้อยู่บ้านอยู่บ้านสำราญเที่ยวให้อุ่นใจบ้านหน่อยเย้ยตำรวจเฝ้ามาแลเป็นมิตรแท้ของประชาชนไหวกันโจรให้เราบายใจตำรวจไทยมาดูแล ตำรวจไทย มาดูแลโมเรา พี่น้องเอ๋ย บ่ายใหญ่แต่พี่น้องไม่ว่าจะไปไหนก็ตามแต่กันโครงการฝากบ้านไปกับตำรวจนี่มันอุ่นใจ ไปเที่ยวไหนเราก็บายเม็ดที่พี่น้องเชื่อผมแต่เออ